เอาเลยครับก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องผมนะครับ ห้องนอนนะครับ วันนี้ผมมาเล่นแมปก่อนนอนนะครับ
ใช่ใช่อยากซีรีส์กับเธอ อยากซีรีส์กับเธอ
เนี่ย ผมขอบอกกับน้องผมขอไว้เบาๆหน่อยโอเค
อยากซีรีส์กับเธอ
นะครับเขาเรียกว่า
แนะนำตัวเลยครับผมชื่อเจมส์ไอพี่เฮียนี่ชื่อฉัน
อ่าผมอันนี้เขาเรียกว่าแมปผจญภัยหลอนนะครับ โอเค
แม่ประจนภัยขี้
เรามาอ่านนี่ก่อนนะ
ไอ้เฮียอะไรน่ากลัวเลย
คุณต้องหนีจากป่านะมองนะนี่คือป่าหลอนโอเค
ไม่ต้องหนี
เรือมีคนตายมากมายต้องตายคุณคือคนที่ต้องรอดนะครับอ๋อ ยังไงก็รอดแล้วครูในป่าจะมีผีที่ตายอยู่นี่ คุณคือคนผจญภัยนะครับที่เก่งที่สุดคุณต้องรอดจากป่าไปจากป่าไหมฮ่าฮ่าฮ่ามันก็รอดทำด้วยครับ คุณต้องรอดจากผี ระวังให้ดีแกต้องรอดจากป่า
ดี
แกจะรอดไหมมาดูกัน แกต้องเดินตามเส้นทางนะครับ จะมีป้ายแล้วอ่าน
ใช่ใช่อยากจะคุยกับเธออยากจะคุยกับเธอ
อ่านซะ
ใช่ใช่เอ้ย
ระวัง แกไม่
ใช่ใช่อยากจะคุยกับเธอ
ไม่ไปได้เริ่ม
อยากจะคุยกับเธอนะอยากจะคุยกับเธอ
โอเค จงทำตามป้ายด้วย
ใช่ใช่อยากจะคุยกับเธอ
อย่างนั้นแกไม่รอด
อยากจะคุยกับเธอนะอยากจะคุยกับเธอ
ว้าแล้วถ้ากูไม่ทำไปเลยกูจะตายไหมโอเค ตอนนี้ใกล้เย็นแล้วนะครับ
ใช่ใช่อยากจะคุยกับเธออยากจะคุยกับเธอนะอยากคุยกับเธอ
โอเคนะ โอเคเดี๋ยวเราก็ต้อง
ใช่ใช่อยากจะคุยกับเธอ
ให้มันมืดนะครับเพื่อเป็นความมันนะครับมันมันไม่มืดนะ
อยากจะคุยกับเธอนะ อยากคุยกับเธอ
ทอส
ใช่ใช่อยากคุยกับเธอ
เลสโตนทอส
อยากคุยกับเธอนะอยากคุยกับเธอ
โอเค โอ้ย
ใช่ใช่อยากคุยกับเธออยากคุยกับเธอ
โอเคนะครับ โอเคมืดแล้วงั้นก็เราเปิดประตูได้โอเคนะครับ ว้าน่ากลัวจริงๆครับเราต้องปิดประตูด้วย อ๋อมีมืดให้ฟันด้วยนะ ว่าระวัง ตรงนี้มีตาย มีผีตายโหง
ผีตายโหง
โอ้ มีมี อ่านไปก่อนข้างหน้ามีหลุมศพคนตาย แล้วเอามาฝัง กูอ่านแล้วกูเสียวคนหลังชิบหาย ไปครับอืม อย่าว่าแล้วไงกว่ากูต้องเจอแน่ๆนี่ครับแป๊บอ่านไปก่อน ขอต้อนรับเข้าสู่หลุมฝังของแกแกต้องผ่านจาก มันจะมีคนอ่านอีกไหม ไม่มีแล้วกูไปแล้วโอเคนะครับมีป้ายอีกแล้วนะครับ ที่เจอผีนี่งามตักใต้เลยนะครับ จะมีเสียงผีตายโหง ทำให้แกปวดหัว ไหนเสียงอะไร อ้าวหลุดจากเกมเฉยเลย เฮ้ย อย่างมันนะเว้ย เฮ้ย
แม่ แม่
โอเคนะครับ
ใช่ใช่อยาก
มันเป็นแมปของผมเองนะครับ
กับเธอ
ผมสร้าง
อยากที่กับเธอ
เองแล้วก็เล่นเองนะครับ
ที่กับเธอใช่ใช่อยากที่กับเธอ
อืม เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นที่อะไรไหม
อยากที่กับเธอ ไหนไหนไหน
ผมรู้สึกได้ยินเสียงนั้นจริงๆแล้วนะครับ โอเค เราไปต่อครับ ไม่เลย โอเคนะ ไปต่อ อย่ามัวนะ อ่านไปอ่านไปแล้ว มี มีไปแล้ว ที่นี่คือที่สะสมหัวกะโหลกของคนที่ ที่ อะไรเนี่ย กูอ่านไม่ออก
ได้
กูเขียนเองก็อ่านข้างหน้า มีคนรอแกอยู่ โอเค เดี๋ยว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  รู้สึกกลัวละ ไม่ไหวละ รู้สึก นี่อ่ะ คนที่รอกูอยู่เนี่ย นี่อ่ะ ขาแม่งเลย นี่เนี่ย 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 นี่เนี่ย
อีเหี้ย
ผีเหี้ย โอเคครับ ไปต่อครับ ไอหัวกะโหลก น่ากลัวพวกนี้ มันทำให้กูเสียขวัญ โอเค มันให้นอนก่อนด้วย ผมก็จะนอนก่อนนะครับ โอเค
ใช่ใช่อยากจะพูดกับเธอ
เราจะได้สู้กันกลางแดดได้ ไม่ต้องน่ากลัว
กับเธออยากจะพูดกับเธอ
โอเคครับ อ่ะ เอ้ย
ใช่ใช่อยากกับเธอ
เว้ยหน่อย
กับเธอ
เดี๋ยวกูจะเดี๋ยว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 ค่อย
อยากจะกับ
ไปไปไป กูขอวางก่อนนะครับ เนาะ แกต้อง ว่ายน้ำไปข้างหน้าแล้วมันบอกว่า เออ มึงอย่าเพิ่งยิงดิ มีผู้รักษา สามต้น ขอ คอยแกอยู่ข้าง แกต้องขาน โอ้ มันแล้วครับตอนนี้ เออ นี่แน่ นี่แน่ ไอสัตว์ นี่แน่ โอเค ยิงแม่ง เออ ไปละ ไปละ อีกตัวนึงนะครับ อีกตัวนึง นี่ ค้าง ค้าง โอเคครับ โอ้ กูตายเลย แต่ตอนนี้กูไม่มีอะไรละ ตอนนี้คือวิ่งอย่างเดียวครับ โอเคครับ วิ่งไปอ่านี่ก็ดังขึ้นครับ โอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอเคมา ไป เป็นด่านสุดท้ายของแกแก ต้องฆ่ามันแล้วไป ให้กูสู้กับมือเปล่าเนี่ย นี่เนี่ย ว้ายกูสู้ไม่ไหวหรอกเออกูดีเลย กูกากว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอโกงนะผมเป็น เจ้าของแมปนี้ผมก็ต้องโกงได้ เสกมือนี่เนาะ อืมไหน กูจำไม่ได้ว่ากูมีของ แค่นี้โอเค เราก็จะเป็นหมวดชีวิตแล้วด้วย พร้อมหรือยังก็พร้อมสิ โอเคมา ไหนเข้ามาเลยใครจะสู้กับกู อืม ดีเนี่ย ดีลงจะมาเลยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่แน่เข้าไปเข้าไป โอเคโอเคครับตอนนี้กูต้อง ขึ้นไปหมดแล้วโอ้โอ้โอ้ เกิดการร่วงครับ ผ่านไปครับ แล้วนี่แน่นี่แน่ ตัวท้ายกูขอละอย่าฆ่ากูแล้วกัน รีบโอ๊ยไปเร็วไปเร็วเร็วไอ้ผีมันอยู่ตามกูแล้ว มันมาแล้ว วันนี้ครับมีประตูใหม่ให้เรา นี่คือเส้นทางใหม่ของแก รอด รอดจากป่าหลอน จงไปซะลาก่อน โอ เคครับเราต้องไปนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มาวะ เฮ้ย โอเคมาแล้ว ปลาสดใสไหม เอื้อ ตายเพราะซอมบี้อีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับบ๊ายบายครับ ตอนต้องออกมาอย่างนี้เพื่อกดหยุด